สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับ วันนี้อยากจะหนุนน้ำใจในพระคัมภีร์2ทิโมธีบทที่1ข้อ8ถึง12ได้พูดถึงหัวข้อว่าอย่าละอายในการปฏิบัติพระคริสต์ ในข้อที่8กับข้อ12มีคำว่าอย่าละอาย2ครั้งด้วยกันเริ่มต้น ข้อ8และไปจบลงด้วยข้อที่12นะครับพระคัมภีร์ได้กล่าวว่าอย่าละอายที่จะเป็นพยานฝ่ายองค์เป็นเจ้าของเราหรือฝ่ายตัวข้าพเจ้าที่ถูกจองจำเพราะเห็นแก่พระองค์แต่จงมีส่วนในการยากลำบากเพื่อเห็นแก่ข่าวประเสริฐโดยอาศัยฤทธิเดชแห่งพระเจ้า ผู้ทรงช่วยเราให้รอดและทรงให้เรามาเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ ไม่ใช่เพราะเห็นแก่การดีที่เราได้กระทำแต่เห็นแก่พระประสงค์ของพระองค์เองและพระคุณที่ทรงประทานแก่เราในพระเยซูคริสต์ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาแล้วและบัดนี้ได้ทรงสำแดงให้ประจักษ์โดยการที่พระเยซูพระผู้ช่วยให้รอดของเราเสด็จมาผู้ได้ทรงกำจัดความตายให้สูญสิ้นไปและได้ทรงกระทำให้ชีวิตและสภาพอมตะกระจ่างแจ้งโดยข่าวประเสริฐสำหรับข่าวประเสริฐนั้นข้าพเจ้าได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ประกาศเป็นอัครทูตและเป็นครูเหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงได้ทนทุกข์ลำบากเช่นนี้ถึงกระนั้นข้าพเจ้าก็ไม่ละอายเพราะข้าพเจ้ารู้จักพระองค์ที่ข้าพเจ้าเชื่อและข้าพเจ้าได้เชื่อมั่นว่าพระองค์ทรงรักษาที่ข้าพเจ้าได้มอบไว้กับพระองค์จนถึงวันพิพากษาได้โลกทุกยุคทุกสมัยก็พยายามทำให้ความเชื่อที่เราเชื่อในพระเจ้านั้นลดลงไปเพราะโลกมันเต็มไปด้วยอุบายของซาตานแต่คริสเตียนจำนวนมากไม่ได้ปฏิเสธครับมั่นคงกับพระเจ้าและเดินต่อไปเปาโลเขียนจดหมายจากในคุกหนุนน้ำใจว่าอย่าละอายแต่จงยืนหยัด อันที่หนึ่งครับเพราะอะไรเพราะเห็นแก่พระคริสต์ในข้อที่8ถึงข้อที่10พระคัมภีร์ว่าอย่าละอายที่จะเป็นพยานฝ่ายผู้เป็นเจ้าเปาโลกำลังบอกว่าความละอายมักจะเกิดขึ้นจากการกลัวที่ถูกคนปฏิเสธกลัวเสียภาพพจน์กลัวสายตาของคนการเป็นพยานไม่จำเป็นต้องใช้ความยิ่งใหญ่อะไรครับแต่ต้องใช้ความสัตย์ซื่อพระเจ้าไม่ต้องการคนที่ทำงานยิ่งใหญ่แต่พระองค์ต้องการคนที่ทำงานอย่างสัตย์ซื่อแค่ทำในส่วนของเราพระเจ้าตั้งทิโมธีไว้เพื่อจะสอนเขาก็สอนของเขาต่อไปแค่สัตย์ซื่อในหน้าที่ของเขาไม่ต้อง รอให้ตัวเองเป็นคนยิ่งใหญ่อะไร โดยอาศัยอะไรครับในข้อ8บอกว่าโดยอาศัยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าเพราะว่าพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดได้นำเรามาให้เรารับใช้พระเจ้าและนั่นเองเราเองต้องตระหนักถึงฤทธิ์อำนาจนั้นเห็นแก่พระองค์ที่ทรงประทานพระผู้ช่วยให้รอดกับเราเห็นแก่พระองค์ที่ทรงประทานสิ่งดีๆกับเราดังนั้นเองเราจึงทุ่มเทที่จะรับใช้พระเจ้าในข้อที่10บอกว่าและบัดนี้ได้ทรงสำแดงให้ประจักษ์โดยการทรงช่วยเราให้รอดเสด็จมาเป็นผู้กำจัดความตายให้สูญสิ้นไปและประทานชีวิตและสภาพอมตะให้กระจ่างแจ้งโดยข่าวประเสริฐที่เราเองเห็น พระคุณของพระเจ้าว่าพระองค์ได้ทรงประทานชีวิตอมตะให้กับเรา นั่นเป็นสิ่งหนึ่งครับที่เราเองนั้นมีความหวังใจและเราอยากให้คนอื่นมีความหวังใจเช่นเดียวกันเพราะเห็นแก่พระคริสต์ที่ทรงประทานพระคุณเป็นพระคุณซ้อนพระคุณโดยเฉพาะยิ่งพระคุณในชีวิตหลังความตายให้กับเรา เราเองต้องประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าหลายครั้งเรามองโลกใกล้เราสนใจอยู่แค่วันนี้พระเจ้าอวยพรอะไรฉัน แต่เราไม่ได้ขอบคุณพระเจ้าหรือทำเพราะเห็นแก่สิ่งที่พระเจ้าเตรียมให้กับเราในอนาคตซึ่งเราอยู่ในโลกนี้เพียงสั้นมากครับไม่กี่ปีนะฮะปีนี้ผมก็60กว่าแล้วนะครับอีกไม่กี่ปีก็บายบายแล้วนะครับแต่เมื่อเราไปอยู่กับพระเจ้ามันจะอยู่นิจนิรันดรครับแล้วเราเห็นกับพระคุณที่พระเจ้าเตรียมให้กับเราในนิจนิรันดรมันมากมายมหาศาลอย่ามัวจดจ้องอยู่กับสิ่งที่อยู่ในโลกนี้นะครับพระคัมภีร์ถึงบอกว่าเพราะเห็นแก่พระคริสต์อันที่สองครับก็คือเพราะเห็นแก่หน้าที่ได้รับมอบหมาย เปาโลได้ยกตัวอย่างว่าท่านเองมีบทบาทในการประกาศเป็น อัครทูตเป็นครูที่จะสั่งสอนอัครทูตเป็นผู้ที่ส่งออกไปครูเป็นคนที่วางรากความจริงผู้ประกาศคือประกาศข่าวดีอย่างกล้าหาญ แบบอย่างของอาจารย์เปาโลได้รับมอบหมายนั้นท่านเปาโลบอกว่า ให้ทิโมธีดูแบบอย่างจากท่าน ท่านไม่ละอาย เพราะว่าท่านเชื่อมั่นในการที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งและมอบหมายหน้าที่ให้กับท่านวันนี้เหมือนกันครับ ที่เราเองจะต้องตระหนักอยู่เสมอก็คือเราได้รับหน้าที่อะไรจากพระเจ้า อันที่หนึ่งเมื่อรับใช้พระเจ้าที่เราจะไม่ละอายเพราะพระเจ้าได้ทรง ประทานพระคุณกับเราเห็นแก่พระคริสต์เราจึงไม่ละอายอันที่สองเห็นแก่หน้าที่ที่พระองค์ได้ทรงมอบหมายให้ พระองค์ไม่ละอายเพื่อเราเราก็อย่าละอายเพื่อพระองค์เช่นเดียวกันและเราเชื่อมั่นว่า เมื่อเราเองทำหน้าที่ของเราเปาโลบอกว่าข้าพเจ้ารู้จักพระองค์ที่ข้าพเจ้าเชื่อและเชื่อมั่นคงว่าสิ่งที่มอบกับพระองค์นั้นพระองค์ทรงทำให้ถึงความสมบูรณ์ในวันพิพากษาแน่นอน เปาโลมั่นใจว่าสิ่งที่มอบกับพระเจ้าพระเจ้าจะทำให้สำเร็จดังนั้นเองเราไม่ต้องห่วงว่าเราทำไม่ได้ ถ้าพระเจ้าวางเราไว้พระองค์ให้เราทำได้ ถ้าพระองค์ให้เราทำความสำเร็จต้องเกิดขึ้นเพราะผู้ที่รับรองเราคือพระเจ้านะครับดังนั้นเองวันนี้พูด2ประการด้วยกันอย่าละอายในการปฏิบัติพระคริสต์1เพราะเห็นแก่พระคริสต์2เพราะเห็นแก่หน้าที่ที่พระองค์ได้ทรงมอบหมายให้กับเราอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเยซูคริสต์ ขอพระองค์เจ้าให้คำหลาย ได้รับใช้พระเจ้าเช่นที่เปาโลได้กระทำ ท่านไม่ละอายและท่านหนุนน้ำใจทิโมธีไม่ให้ละอายด้วยเช่นเดียวกัน แม้ว่าท่านเองจะต้องติดคุกแต่ท่านก็ยังมั่นคงเพราะรู้ว่าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนั้นคือประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์และสั่งสอนให้คนเติบโตยิ่งขึ้นโปรดอวยพรข้าหลายที่มีชีวิต ในการปฏิบัติพระองค์เจ้า อยู่เสมอเพราะเห็นแก่พระคุณของพระองค์เพราะ เห็นแก่หน้าที่ที่พระองค์ได้ทรงมอบหมายให้ขอให้ข้าหลายทำด้วยสุดใจและรับผิดชอบอย่างสัตย์ซื่ออธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนใจพรครับ